มันเป็น stream สดอะไลฟ์ไลฟ์สด
หรอ
Yes ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหมยังไม่มีคนมาเลยอะอุ้ยทำไมมอมแมมอย่างเงี้ย นี่มีคนมาแล้ว ฮัลโหล
มันคือ
มันคือ stream สด เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลัวล่วงมากเลยอ่ะ เนฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้วเหรอ นี่เราอยู่มอทอ มาเล่นมอทอ ไม่ได้ไปวิ่ง วันนี้มาลองปีนเขาค่ะ มากับเจ๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล นี่ ตอนนี้เรากำลังรอปีน ดูสิข้างบน ใน ทักทายค่ะ แวะมาทักทายค่ะ หายจากโซเชียลไปค่อนข้างเยอะ ตอนนี้กำลังรออยู่คนเล่นคนเล่นอยู่อ่ะ เราก็เลย อยู่แถวนี้ แล้วก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ เนอะ พรุ่งนี้เจอกันแล้วนะจ๊ะ ลีลาเจอกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะไปเล่นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมา